สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tailor นะคะ วันนี้เราจะมาให้พี่ไพ่แห่งจิตวิญญาณ สื่อสารบอกว่าพี่ไพ่ต้องการบอกข้อความอะไรให้กับคุณที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ พี่ไพ่มีอะไรที่ต้องการบอกต้องการสื่อสาร ถึงข้อความดีๆให้กับคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ ขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกช่วยสื่อสารข้อความดีๆให้กับคุณทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ไพ่ต้องการบอกอะไรกับคุณในวันนี้ ข้อความนี้จะเป็นข้อความเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทางจิตวิญญาณ หรือการพัฒนาความคิดนะคะ เดี๋ยวจะเลือกไพ่สำหรับข้อความวันนี้จำนวน2ใบไพ่2ใบนี้นะคะ ดึงดูดให้หยิบขึ้นมา แสดงว่ามีข้อความถึงคุณ ที่พี่ไพ่ต้องการบอกเกี่ยวกับ อาจจะเป็นคำแนะนำหรือว่าสภาวะที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะใบแรก หมายเลข 42 acceptance นะคะ ใบที่ 2 The Wish แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า The Wish ใบที่ 41 หมายเลขเรียงกันซะด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ไพ่ต้องการสื่อสารบอกอะไรกับคุณณเวลานี้นะคะ ไพ่ที่หยิบออกมาใบแรกนะคะ ใบที่ 42 Acceptance คือการยอมรับนะคะ You can let go now. Surrender to what is. ไพ่ใบนี้ต้องการจะบอก ต้องการจะสื่อว่า ขอให้คุณยอมรับในสถานการณ์ที่กำลังเป็น หรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่คุณกำลังเผชิญ หรือเข้ามาในชีวิตคุณ มันหมายถึงว่ามันเป็นการเหมือนเราปล่อยวาง ด้วยสภาวะภายในที่สงบ คือในบางสถานการณ์นะคะ เราก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้ มันอาจจะก่อให้เกิดจิตใจที่ร้อนรน ก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นมาในใจของคุณนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้ หรือว่ามันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตอนนี้ ณ ปัจจุบันที่คุณกำลังอาจจะมีการดิ้นรนหรือว่าพยายามกับมันนะคะ การปล่อยวางอย่างสงบ letting go หรือแม้กระทั่งคำว่า water เนี่ย ก็คือเหมือนกับ <coughs> ในไพ่เนี่ยกำลังสื่อให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ เหมือนเป็นบ่อน้ำนะคะ เธอหลับตา เหมือนกับการที่ปล่อยตัวเองให้เหมือนปล่อยวางให้มันเกิดความสงบขึ้นภายใน อาจจะเป็นช่วงเวลานี้ที่เกิดสถานการณ์ที่ไม่โอเคขึ้น หรือคุณมีความเหนื่อยล้ากับสถานการณ์เนี้ย ไพ่บอกว่า ไม่ใช่ว่าให้คุณปล่อยวางแบบ คือปล่อยวางไปเลย โดยไม่สนใจ มันก็ไม่ใช่ แต่เพียงแต่คุณอาจจะต้อง วางมือณช่วงนี้ เพื่อจะหาความสงบให้กับตัวเอง แต่คุณต้องมีความเชื่อเสมอนะคะ ว่า ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้มี สิ่งที่คุณต้องการหรือว่าสิ่งที่ดีเข้ามาหาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มี แต่มัน ต้องเปลี่ยนเป็นความเชื่อที่ว่า สิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือโอกาส หรืออะไรบางอย่างที่ดีเนี่ย มันมีสำหรับคุณ แต่มันอาจจะเป็นวาระที่สมควรได้รับ หรือเหมาะสม ที่คุณได้รับ มันเหมือนกับว่า มีสถานการณ์บางอย่าง คุณไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไร คุณพยายามจะเปลี่ยนแล้วแหละ กับสถานการณ์เนี้ย อาจจะเป็นบุคคลหรือสถานการณ์ก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งบางอย่างที่คุณอยากหลุดพ้น สภาวะนั้น คุณ รู้สึกเหนื่อยในการต่อต้าน หรือพยายามที่จะดึงให้มันดีขึ้น นะคะ ถ้าเป็นใครสักคนที่คุณพยายามจะเปลี่ยน ให้เป็นไปในทางที่ดีอย่างที่คุณต้องการ หรือว่าสถานการณ์ในการที่คุณแสวงหาบางอย่างให้ได้มา แล้วมันก็ยังไม่ได้ ไม่ว่าเป็นสถานการณ์ใดที่คุณต้องการ คุณก็ยังไม่ได้ในสิ่งที่หวังเนี้ย มันทำให้คุณเหนื่อยล้าในการที่จะ ดิ้นรนไขว่คว้า หรือเปลี่ยนแปลงเขาคนนั้น เปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้น ไพ่กำลังบอกว่ามันอาจจะยัง เหมือนให้คุณปล่อยไปก่อน แล้ว มันจะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมกับคุณที่คุณจะได้มา หรือถ้าคุณไม่ได้สิ่งนี้ คุณอาจจะ มีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสถานการณ์อะไรก็ตาม หรือสิ่งที่คุณอยากได้ บางทีเนี่ย คือไพ่บอกว่าให้คุณลองกลับมา คือปล่อยมือปล่อยวางจากสิ่งนั้น จาก ความเหนื่อยล้าเนี้ย แล้วกลับมามองด้วยมุมมองใหม่ เหมือนมันจะต้องมีวิถีของคุณน่ะ มองให้เห็น แล้วก็ บางทีคุณอาจจะมีวิธีใหม่ๆจากการเปลี่ยนมุมมอง เมื่อคนเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ มันจะมี สิ่งใหม่ให้คุณเห็น วิธีการใหม่ๆที่คุณสามารถจะจัดการกับสถานการณ์นั้นได้ หรือว่าในเส้นทางที่คุณเหนื่อยล้าที่จะดิ้นรนพยายามไป แล้วมันยังไปไม่ถึง ก็ให้คุณพักก่อน คือแค่ยอมรับว่า อ่ะ ตอนเนี้ยยังไม่ได้ตรงนั้นนะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้ ถูกไหมคะ คุณอาจจะมองเห็น อะไรบางอย่างที่เป็นการ เบิกทางใหม่ๆ เป็นเส้นทางใหม่ๆที่เหมาะสมกับคุณมากกว่า สิ่งที่คุณคิดตอนนี้ เหมือนกับอย่างเวลาคนเราคิดเรื่องงาน แล้วคิดไม่ออก มันก็จะคิดไม่ออก ถ้าเกิดคุณยังปวดหัว หัวจะปวด วนเวียนอยู่กับเรื่องเดิม พยายามจะสางมัน มีบางคนบอกว่า คุณแค่ละจาก สิ่งนั้น ไม่ได้ให้คุณปล่อยมือ แต่หมายความว่าคุณละจากสิ่งนั้นเพื่อ ไปพักก่อน การสงบลง คุณปล่อยเรื่องนี้ออกจาก สมอง ออกจากความคิด วนเวียน คุณละจากความปวดหัว มึนงง มันจะได้อะไรกลับมา เช่น ได้วิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ ได้ มุมมองใหม่ๆ เส้นทางใหม่สำหรับคุณ คือมันเกิดขึ้นจากความสงบในตัว ในความคิดของเรา การเหนื่อยล้าในการพยายาม ยิ่ง เหมือนยิ่งดิ้นรน จะสะสางหรือว่า ทำในสิ่งที่ต้องการได้มาเนี่ย มันเหมือน เป็นเชือกวนมัดตัวเองไปเรื่อยๆ คุณก็ต้องละออกมาก่อน ไพ่กำลังบอกว่า มี สิ่งใหม่ๆ เส้นทางใหม่ หรือสถานการณ์ โอกาส หรือว่า แม้กระทั่งเป็นบุคคลที่เหมาะสมกับคุณ เพียงแค่ไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับ มันจะมาในเวลาที่เหมาะสม หรือในเวลาที่คุณพักจาก สิ่งที่ปวดหัวที่ คุณดิ้นรนจนมันเหนื่อยล้าเนี่ย แล้วไพ่ขอให้คุณน่ะ มี ความศรัทธา ในความเชื่อที่ คุณต้องได้รับสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นบุคคลโอกาสหรือสถานการณ์ คือคุณต้องเชื่อมั่นว่า คุณไม่ได้สิ่งนี้ คุณ ก็ต้องได้นะเวลาหนึ่ง และอาจจะดีกว่าเดิม อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเดิม เส้นทางที่ดีกว่าเดิม หรือบุคคล มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม นะคะ แล้วเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ย คุณจะมี ความเหมาะสมที่จะได้รับ และสิ่งนั้นก็เหมาะสมที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ มันจะดีกว่าที่คุณเหนื่อยล้า แล้วก็พยายามกับมันอยู่ทุกวันนี้ แค่ปล่อยวางช่วงเวลาที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณ นะคะ ในตอนเนี้ย แล้วก็เปิดใจ ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่น รอรับสิ่งดีๆในเวลาที่ใช่ เหมือนคำพูดที่ว่า ถ้าเปรียบเป็นบุคคลนะคะ คนที่ใช่ก็ย่อมมาในเวลาที่ใช่ นะคะ เป็นเวลาที่เหมาะสมเวลาดีๆสำหรับคุณ มีแน่นอน เวลาเส้นทางที่ใช่ ก็มาในเวลาที่ใช่สำหรับคุณ เพราะฉะนั้นก็ พี่ไพ่กำลังบอกว่า ถึงคุณที่ ท่านที่ กำลังเกิดสถานการณ์นี้อยู่ แล้วรู้สึกเหนื่อยล้า ก็ขอให้คุณพัก ลงก่อน ปล่อยสิ่งนั้นลงก่อน แล้วสิ่งดีๆเวลาที่ดีโอกาสที่ดี คนดีๆหรือการเปลี่ยนแปลงของ สถานการณ์ที่ดีจะเข้ามาหาคุณ ขอให้เชื่อมั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้คือไพ่สองใบเนี้ย เขาก็ สอดคล้องกัน นะคะ 4ใบที่41เนี่ย คือ The Witch The Witch ก็คือ แปลง่ายๆก็คือแม่มด หรือเวทมนต์ พลังแห่งเวทมนต์ นะคะ ไพ่ใบเนี้ย กำลังบอกว่าความ เป็นอิสระ และความเป็นตัวของตัวเองพลังแห่งการสร้างสรรค์ ความงามที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นดอกบัว การมีเจตจำนงที่อิสระเสรี ก็คือ ไพ่กำลังหมายถึงว่าให้คุณเชื่อในการที่คุณเนี่ยเป็นผู้สร้างพลังในตนเอง และความสามารถในการมีพลังพิเศษ คือทุกคนมีพลังพิเศษในตัว แต่บางครั้งเนี่ยการเจอสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการดิ้นรนกับชีวิต ที่มากไป มันทำให้กด พลังตัวเนี้ยหรือคุณยังมองไม่เห็นมัน เพราะว่าในชีวิตของเราทุกวันนี้มีความวุ่นวาย มีความลำบากในการใช้ชีวิตอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า มันหาความสงบได้ยากเหลือเกิน ประเด็นสำคัญก็คืออย่างไพ่ใบนี้ต้องการบอกคุณว่า ทำไมถึงให้คุณ ปล่อยจากสภาวะวุ่นวายหรือเหนื่อยล้านั้นเพื่อหาความสงบ เพื่อให้เกิด ความคิดหรือ อะไรบางอย่างที่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์หรือการเปิดรับ ในสิ่งที่ดีหรือแม้กระทั่งรักษาพลังชีวิตของคุณไว้ ด้วยความสงบข้างในภายในของเรา นะคะ มันก็เหมือนที่ไพ่ใบนี้บอก คือ ความที่คุณเนี่ยจะต้องสร้างพลังในตัวเอง แล้วสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวทุกคน หรือแม้กระทั่งความสามารถในการมีพลังพิเศษเพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณ ในแบบให้เป็นไปในที่คุณต้องการ ไพ่ใบนี้เปรียบเทียบเหมือนกับ ที่บอกว่าเป็นแม่มดเนี่ยค่ะ คือเขาเปรียบเทียบว่า มันเป็นเหมือนเช่นแม่มดที่อาศัยอยู่ตามลำพัง อันนี้ก็ฟังดูเป็นซีรีส์นิดนึงนะคะ แต่ว่ามันมีนัยยะอยู่ในนั้น ก็คือ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย แม่มด เขาก็จะไม่ได้ถูกรับการยอมรับเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ในกลุ่มเขาหรือว่า มีการแยกตัวกันอยู่ ทีนี้แม่มดเนี่ยอาศัยอยู่ตามลำพังและใช้เวลาอย่างสันโดษ คนเดียว ด้วยความสุข แล้วก็พอใจในสิ่งที่ทำอยู่ เขาจะฝึกฝน ทักษะเขา ในทางเวทมนต์อะไรก็แล้วแต่ มีการพัฒนา ศิลปะการปรุงยา อาจจะเป็นยาทางเวทมนต์ของเขา พัฒนาเวทมนต์ในตัวของเธอให้แข็งแกร่ง ในการเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็ร่ายมนต์ ค้นพบเส้นทางใหม่ๆ การปรุงยาใหม่ๆ เวทมนต์แบบใหม่ แล้วก็มีการจดบันทึก ไว้ในไดอารี่ ของตัวเธอเอง ในบางเวลาเธอก็ถ่ายทอดให้ผู้คน ต้องที่เหมือนกับมาขอความช่วยเหลือ นะคะ เธอก็จะช่วยเหลือหรือถ่ายทอดให้พวกเขา คือนัยยะในสิ่งที่ไพ่บอกเนี้ย คือการที่คุณทุกคนเนี่ยมีพลังได้เหมือนกับแม่มด ก็คือเขากล่าวถึงพลังวิเศษในตัวเรา พลังในการสร้างสรรค์ทุกอย่างนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องไปมอง ไกลว่า มัน อยู่ๆ เอ๊ะ จะทำไมถึงมาพูดว่า มันมีเวทมนต์อะไรอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ มันคือพลังสร้างสรรค์ พลังที่อยู่ในตัวเรา ในการสร้างสรรค์ทุกอย่างให้กับชีวิตเรา แม้กระทั่งความคิดของคุณ ความคิด คือทุกอย่างเป็นพลังงาน นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีพลังงาน มีพลังพิเศษได้เหมือนแม่มด และสิ่งที่ช่วยเพิ่มพลังเนี้ย คือการที่คุณต้อง เขียนคาถาที่ต้องการไล่ให้กับชีวิตคุณ คุณต้องเป็นผู้กำหนด มันคือการที่คุณทุกคนเนี่ยต้องการชีวิตที่ดี ด้านไหน คุณต้องการเปลี่ยนโชคชะตา ตัวเองในด้านไหน คุณต้องเขียนสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ที่คุณต้องการ ออกมา แล้วสำคัญคือคุณต้องเชื่อมั่น เชื่อมั่น ในแต่ละอย่างที่คุณต้องการให้เป็นไปเนี่ย ว่าคุณได้รับมันด้วยความรู้สึกที่แท้จริง เพราะว่าทุกคนเนี่ย ก็มีอิสระในการขีดชะตาให้เป็นไปตามต้องการ ถึงแม้จะไม่ใช่เวลานี้ แต่สร้างขึ้นได้ ทีนี้ ก็ต้องเชื่อว่ามันเกิดขึ้น ต้องมีความรู้สึกรับรู้ถึง เหมือนกับคนเรา รู้สึก ได้ว่า คุณมีสิ่งนั้นแล้ว มันอาจจะฟังดูไกล แต่ว่ามันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะคะ แต่เพียงแต่มันจะต้องสร้างขึ้นมาจากใน พลังงานความคิดของคุณก่อน ในการเชื่อว่าคุณ ต้องได้รับสิ่งที่ดีนั้น คุณจะต้องรู้สึกและรับรู้ เหมือนเราสัมผัสแล้วอะ แล้วการปลีกตัวออกสันโดษเหมือนอย่างเช่นแม่มดเนี่ย คำพูดเนี้ย ไม่ต่างอะไรกับ การที่เรามีสมาธิ อยู่กับตัวเอง เพราะว่าการสงบอยู่กับตัวเอง คุณได้เข้าไป อยู่เข้าถึงข้างในตัวเอง ในจิตตัวเอง คุณ อยู่กับ ลมหายใจหรือว่า ในความรู้สึกตัวของคุณเนี่ย โดยละทิ้งจาก ความคิดวุ่นวายแบบอื่น นั่นหมายถึงการที่คุณจะมีพลัง เมื่อไหร่ที่คนเรา รู้สึกสงบ อยู่กับข้างในตัวเอง เหมือนเรามีสมาธิในการทำงาน การเรียน หรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ย พลัง จะทุ่มเทไปที่ตรงนั้น คุณสงบอยู่กับความคิดตัวเอง คุณอยู่ในความคิดและ พยายามที่จะ มีความรู้สึกรับรู้สัมผัสได้ถึงสิ่งที่คุณต้องการ ชีวิตที่ดีอย่างไง อะไรที่คุณต้องการ เชื่อมั่นว่าคุณได้รับแล้ว พลังจะถูกทุ่มเทไปอยู่ที่ความคิดตรงนั้น เพราะทุกอย่างความคิดคือพลังงาน ก็จะถูก พุ่งตรงไปที่ตรงนั้น เช่นคุณอยากมีชีวิต ดีขึ้น ก็ไม่ใช่แค่พูดว่าดีขึ้น พูดส่วนหนึ่งแต่คุณต้องรับรู้ด้วยว่า มันดีขึ้น มันต้องดีขึ้นแน่นอน นี่คือความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้น แล้วพยายามที่จะใส่ พลังเข้าไปอีกว่า สิ่งดีๆนั้นน่ะ คุณได้รับแน่นอนและคุณได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าสภาวะที่คุณอยู่คือ อะไรยังไง มันจะก่อให้เกิดความเชื่อมั่นขึ้นในเป็นพลังความคิดขึ้นในตัวคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วสิ่งนี้ต้องทำทุกวัน คือไพ่ใบนี้กำลัง สื่อสารว่า คุณต้องพยายาม รับรู้ ในสิ่งที่คุณต้องการ สัมผัสว่าคุณได้รับแล้ว แล้วก็พยายามทำทุกวัน มันเหมือนการ manifest ที่ เป็นแรงดึงดูด ที่คุณพยายามที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีนั้นกลับเข้ามา ด้วยการสร้างความสงบและพลังบวกในตัวคุณก่อน แล้วก็พยายาม รับรู้ ซึมซับในสิ่ง ดีๆที่คุณต้องการนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ ดังนั้น มันมีความเป็นไปได้ในพลังงานตรงนี้ แล้ว เมื่อคุณทำทุกวันเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างแล้วก็บันดาล สิ่งที่คุณ สิ่งดีๆนั้นเนี่ยที่คุณต้องการชีวิตที่ดีที่คุณต้องการ เข้ามา ได้ด้วยพลังของตัวคุณ ก็คือเปรียบเสมือนพลังของแม่มด เวทมนต์ที่เธอมี อันเนี้ย อาศัยด้วย สิ่งเหล่านี้คือพลังงานความคิด นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่กำลังสื่อสารบอกคุณซึ่ง คิดว่า ก็ต้องมีบางคนบางท่านที่ กำลังเจอกับเหตุการณ์ที่มันไม่ ได้เป็นอย่างที่หวัง หรือว่าเหนื่อยล้ากับสิ่งที่พยายามอยู่ ก็ขอให้ เป็นข้อความที่ดี เป็นคำแนะนำที่ดีจากพี่ไพ่ถึงคุณ นะคะ อันไหนที่ หยิบใช้ไปได้ก็ คือสามารถเป็นคำแนะนำที่ดีให้กับคุณเนี่ย ก็ ขอให้ได้รับในสิ่งดีแล้วก็ เชื่อมั่นว่า สิ่งที่พี่ไพ่ต้องการบอก ก็อาจจะไปตรงกับสถานการณ์ของบางท่านที่ ยังอาจจะมีความเหนื่อยล้า อาจจะมี อะไรที่มันวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตก็ลองปรับใช้กับ ชีวิตของบางท่านดูนะคะ หรือในบางท่านอาจจะเป็น ไม่ได้เจอสถานการณ์นี้ แต่ว่า สามารถนำไปใช้ได้หรือเป็นข้อคิดดีๆจากพี่ไพ่ ก็ ขอให้ ได้รับ ในสิ่งดีๆนั้นนะคะ ก็ในวันนี้ก็ ประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านที่มารับชม ได้รับในสิ่งที่ดี สมหวังในสิ่งที่ต้องการ นะคะ แล้วก็ในสิ่งที่พี่ไพ่บอกมาทั้งหมดเนี่ย ขอให้เป็นประโยชน์ แม้นิดนึงสำหรับ คุณทุกท่าน ก็ จะดีใจมากแล้วค่ะ นะคะ ขอขอบคุณที่ ทุกท่านได้เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ